ผมสวัสดีครับคุณสิงห์บรรณาดาครับผมเหมือนเดิมครับผ่านใครครับผม ผ่านที่เจจะได้นะครับผมไป ลุยไปต้องจ้าครับฝนตกครับ ฝนตกแล้วกำลังมากันนะครับไปครับผม
อ่าผมจะออกซอกก่อนนะครับเลย
อ่าครับผมเอาครับผ่านเดินเลยครับ นี่ครับผมบรรยากาศฝนกำลังตกแล้วนะครับเนาะ ไปเดิน
วันนี้ปลามา
ผม บรรยากาศบ้านๆนะครับเนาะ
ที่ แถวแถวบ้านบ้านครับ
นี่ผม ออกจากมุมห้องนะครับเนาะ
อันนี้อันนี้มันแม่นครับนี่ครับนี่
ห้องข้างบ้าน อะไรครับผมดูครับ
อ่า กำลังใบแรกครับปะมันมันแม่นก็บอกแม่นครับนี่ครับ
เต็มเต็มเลยครับพานไม่แล้วครับ เนี่ยครับ
แม่นบ่ครับนี่
ชัดเจนเลย
โอ
เอ้อลีลาครับผมทำลีลาครับทำเหมือนทำลีลาครับทำเหมือนตื่นเต้นครับผม เจอแล้วครับ
ครับครับครับเยี่ยมเลย
จะลงมากับป้าแล้วนะ
นะครับจุดแรกครับ
ครับผม
ถ้ามันจะมีมันถึง มีนะครับเนาะ
นี่กะผมชัดเจนครับวันนี้เปิดมาลีลานะครับเด้อ
โอ้โห
วันนี้เปิดมาลีลาครับเปิดนิ่งครับ
โอ้เอาคุณเลยก่อนเนาะ
จัดการเลยครับผมผม
เนาะ
ล้อครับ
ครับครับครับ
วันนี้เปิดมาแบบนิ่งครับผมมีการ
โอ้โห โลไอ้อย่างก็เป็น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 ก้านด้วยครับ
นะครับ
เป็นก้านด้วยครับผมเต็มเต็มเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห
เป็นก้านเลยครับ ลงก้านลงก้านครับผม
นี่นี่นี่ วันนี้นิ่งเด้อครับวันนี้พานนิ่งเด้อ
โอ้โห วันนี้เป็นวันอย่างนี้
จะลงมากับป้าอะไรครับเนาะเหรอ
หืมเป็นวันนี้เป็นวันอย่างครับนี่
จะลงมากับป้าอะไรครับเนาะ นี่เลยครับเออไม่ได้ผมไม่ได้มาฝังไว้นะ อืม นี่ครับผม
บอกว่าเอาเอาออกมาก่อน
<laughs> ดูนะครับอืม
เออนี่ใบแม่มัน
อ่าครับพานขอดูชัดๆหน่อยเอาให้พี่น้องเขาดูชัดๆหน่อยครับ
นี่ครับครับครับ
นี่เลยครับเด้อ อืม จะเรามากัน นี่เนาะข้างบ้านนะครับเนาะเป็นไห่เป็นน้าเป็นบ้านครับเนาะ ครับท่านรองครับ
ครับสวัสดีครับ
มาครับมาหน่อยมาหน่อย มาพอพานนะพานสายตาแหม
สายตาเดี๋ยวครับ
คมเกินครับผม ผมนี่ท่านรองครับเนาะ แน่นิ่งกว่านี้นิ่งครับผ่านมานิ่ง
ดัง
มันจะครับผ่านมันจะได้ที่นี่
มันลงกัน มันว่าเราดู ดูลงกันว่า ดู ดู เป็นพันของมันอ่ะ
นักขนาดนะ
อืม
แล้วเอาเอาแบบตีมันคมๆจัดๆนะครับเนาะ อันนี้มันยังพอคมเดี๋ยวเนาะ
อืม นี่ก็บอกผมเลย
ครับผมเอาแบบตะเกียเอาแบบตะเกีย เอาแบบตะกี้เนี่ย
แบบตะกี้กะ
อะไรครับไหน
เออ
อ๋อ ยังยังครับนี่ยังไม่ใจครับ
เอาตะกี้
นี่ครับบรรยากาศครับผมทางหน้าเป็น ของห้องน้อยหลวงเนาะทางหน้าเนาะ
อันนี้ จับเหล็กตะกี้นะครับผม
อ่าครับผมมา
อ่ามัน อันนี้มันแน่นอนกว่าครับนี่
นะครับนะครับ
ครับผม
โอ้ยังไง โอ้
ของแต่ครับอันนี้ครับ
มันธรรมดาครับผม
นี่มันงามกว่าตะกี้นี่
ถ้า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 
ฮะ
เขาย่างขึ้นดอยเขาไปพอบอลเห็นดีกาผ่านเจี๊ย ครับผมพอเดอร์ข้างหลังครับ
โอ้โห โอ้โหยังงามเลยนี่ตัวเนี้ย
นี่ฮะ
ยังสวย
เดี๋ยวดูทะลุก่อน ทะลุอยู่นะครับเนาะมันมันมาหันเนาะ
เอาทะลุครับทะลุทะลุครับผม
ทะลุเนาะ บุลงก้านก่อนครับผ่าน
ไอตัวนี้ ครับลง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 เหมือนกันครับแต่ลงแบบบอลนะครับ
ยังมาชัดแต่ละครับเลย
ครับครับ แต่ลงอยู่ครับแต่ ไปครับไปครับแต่ว่ามัน บอลไหลครับผม โอ้โห ตัวนี้มันขาวจัดเลยครับน้อง
อ่าแต่คำนี้เนี่ยครับ
ตัวตะกี้ออกตัวตะกี้ออกเหลืองๆหน่อยเลย
อ่าฮะนี่มันแปลกครับเนาะมันมีเรื่องเหลืองเรื่องขาวเหรอ
แต่ตัวนี้ขาวแบบ นี่เลยครับ
โอ้ครับผม
ตีกระแสกันนักอ่ะ
ครับผมพอใกล้ๆเนาะพอใกล้ๆเนาะ
ตัวเนี้ย
นี่ครับเนาะพอเด้อ
โอ้ขาว นำ
เอาแล้วกัน
เอาละ
เอาเนาะครับ
เดี๋ยวเวลามันแรงละครับ
ครับผม
ในเวลาไม่แหม
วันนี้ไม่อย่างมันได้เว้ยหา
เออมัน เป็นอย่างก็มันปะโมงของมันเนาะ
นี่ผมติดถนนนี่แหละครับเนาะนี่แหละ
มองข้ามกันเนาะครับนะ
จะป้ากับเรื่องป้านะครับเนาะ
ของแต่เลยครับ
จะได้ก็ได้กันง่ายๆครับเนาะ
ไหนน้องเพชร
อยากเห็น
ฮะ
อยากเห็นกันเลย
อ่ามามามา
อ๋ออยากเห็นแล้ว
อ่า
อ๋อ
นะครับ ความสวยงามความสวยงาม
<laughs>
ดูนะด้านข้างหลังได้แต่กี้นี่
อ๋อเจ้า
บางครั้งครับ
มามาผ่านมาเอาขึ้นมา
หน้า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 บ้าน หน้าเอาหน้าบ้านเลยเนาะ
เอาหน้าบ้านเลย <laughs>
อ่า
เป็นปั๊บก็ก้าเป็นใหม่เขาก็ก้า
โอ้ไม่แล้ว
<laughs>
เอาเลยเจ้า
เห็นไหมมันก็จะหวกไปให้หมูแล้ว
เออเอาผมไหนพานมา
โอ้ยสวย
ดูชัดๆหน่อย
ฮะ ครับผม
ดูหนะครับ
ไหนนี่ตัวไหนเนี่ยเออตัวนี้ครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวกลางเนาะ
นี่เด้อครับเด้อ
เอาจมูกเอาจมูกออกก่อน
ทายพ่อมาหันไปแล้วนี่ <laughs> ตาลาย
เอาจมูกผูกก่อน
งามครับตัวนี้งาม งามครับมันมันมีเจี้ยแถวนี้น่าจะมีนะ
อ่าผมว่าจะเอาตัวนี้ว่ะ มัน ไม่วิทย์งงออ่ะตียางข้ามมาเกี้ครับ
ตัวไหนครับ
ตัวที่ว่า นั่นนะครับที่ว่าแม่นก็ว่าแม่นนะครับเนี่ย เนี่ยเป็นเขาครับนี่
อ๋อนี่แม่นครับ
นะครับ
นี่แม่นเนาะ
อ่าแต่มันแบบแบบแบบเป็นป่านใหญ่ยังกี้นะครับเนาะ
ครับผม
ดู
ตัวนี้มัน
นะครับ
กำลังเปลี่ยนเท่านั้นมันยังบอกปอคมนะครับเนาะ เนี่ยครับพานผมว่าแล้วมันอยู่ใกล้กันนะครับ มันมีเจี้ยใต้นะเนี่ย
อืมครับอันนี้อันนี้น้อยเดียวนี่
เห็นไหม ครับอันนี้เขาบอกไปเดี๋ยวครับเนาะมันน้อยอยู่ครับเนาะ
เออ
นี่นะฮะ
ล้อมมันขึ้นใหญ่
นี่ครับที่เขาป้าตัดนี้นะเนี่ยเนี่ย เขาป้าตัดนี้
เออเออ
นะครับผม
มันจะอยู่เป็นมุ้งอ่ะ
นี่ครับ ของมันมีเจี้ยมันมันแผ่ครับเนาะ แถวๆนี้น่าจะมีเห็นนะครับเดี๋ยวผมซอกคอได้เลยเนาะ นี่ครับใกล้บ้านเนี่ยครับเนาะ ติดบ้านเนี่ยครับ บรรยากาศรอบๆนะครับเนาะไอ้ยานี่ ห้องห้องน้ำมีบ่เข้าอ่ะ เหี่ยวเหี้ย มาผมลุยต่อ มันจึงมีนะครับเนาะเจี้ยมัน แถวๆเนี้ยครับเขายังหันใจเนาะมีนะ เขาไปเจอมันไม่ได้ มันไม่ได้ซ่อนนะครับแต่เขาหามบ่ปะ ตานี่พอครับหูนี่ฟังในพานนะครับพ่อ <laughs> นี่ตัวจ่วยครับผมในพานนี่ชัดเจนแต้ๆครับ ดูนะครับเนาะ ต้นสมบูรณ์นี่นะครับเนาะอ้วนขนาดเนาะ เนี่ยครับผมเนี่ย
ขึ้นหลายผมเนาะ
เนี่ยครับผม เนี่ยครับนี่ดังนะ นี่นะแต่ว่ามัน มันดังน้อยครับเนาะ เนี่ยนะครับ ครับผม หั่นแหมนะหั่นหั่นหั่นเหรอ มันดังน้อยดังบ่โหดนะครับเนาะ เดี๋ยวเอาแบบยังโหดครับ มาดูทั้งหลุมนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่นะครับ ดังน้อยครับ อันนี้ว่าอย่างนี้จะได้นี่ เหมือนจะห้าพัน
เนี่ยครับ
เนี่ยต้นเนี่ย มันก็เต็มเต็มนะกันเนี่ย ขอดูดีๆครับ
อืม
เนี่ย
ฮะ ไอ้นั่นนะครับบัจเจครับบัจเจ
เต็มเต็มเลยกันเนี่ยเนี่ยเหรอ
มันเป็น
โอ้โห
เป็นนั่นก็ครับ
นะครับมันมีเกียร์อะไรตรงนี้นะครับเนาะ เนี่ยครับ เต็ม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  เนี่ยครับคนนี้
ไม่เนาะ
เนี่ย
ไม่แล้วก็
ดังเล็กอะครับ
แต่แต่ว่าเนี่ยมันหมดอะเนี่ยเนาะดังน้อยๆมันหมดหน่อยนี่นะดู มันหมดแล้วครับ
เนี่ยผมพอนี้เด้อดังอ่ะ
นี่ นี่ก็งามนะ
คุณนะครับ
นี่ก็งามนะครับเนี่ย
นะครับผมพอท่านเนี่ย
มันก็แต่ว่ามัน มันก็เต็มนะครับเนาะ
นี่เห็นไหมดูโอ้โห เนี่ย
มีเยอะครับ มันหมดแล้ว
เนี่ยนะครับ นี่มันแม่นทั้งนั้นนะครับผมเนี่ย เอาขุดดินไปบ้านดีอะดินมันมีเจียดังอะ เอาครับ พิจารณาผ่าน
ครับ
ฝันทงงำเนาะแม่นก็นี่อย่างนี้
เนี่ย โอ้โห
จะได้นี่
อะไรอย่างครับนี่ นี่มันเป็นอี เห็นมันงาม
พอลงก้านก็พอก้านครับครับ ปัดโทษการไรพูดไรพูด
โอ้ แต่ว่ามัน บ่เคยหันนะครับนี่
มันก็ต้องจำเป็นนะครับพาน
บ่เคยหัน
จัดนักเลย เน่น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 
บ่เคยหันเลยครับนี่
เอาไปดัดเข้าบ้านแถบละก้าฮาวาที่นะ
โอ้ว่า แต่ว่ามัน
หรือแค่เดียวกันผมหันนี่ข้างนี่ต้นหนึ่งนะมันมีสองต้นนะ
อืม
เดี๋ยวดูดีๆกัน
ตั้งแต่ซ้อมาบ่เคยหันนะครับนี่ โอ้โห
โอ้ถึงว่ามันงามมันเนาะ
โอ้มันโอ้โหมัน
มันมันจะเวลากระจ่างมันเดือดผ่านเลย
เออมันไว้ละปลูกให้ผมครับ
จะได้เอาไปให้เนาะ
ครับ
ครับผม ถ้าเวลานะ
ครับ
พาไปให้นะ
อ่าเอาไปเอาไปปลูกให้มั้งครับ
ถ้ามันดังผมไว้บ้านนะ
ครับผม
<laughs> ต้องต้องลงกันก่อนครับผม
แต่ว่ามัน
อ่าพอดูดูเด้อดูเด้อดูเด้อ
มัน แต่ว่ามันสุดยอดนะครับ
อ่า
สุดยอดแห่งความ บอสนะครับผม
ดูครับเอาครับผมเอาเอาพานวานมาพานเปิ้งใจก็เอาครับเนาะ
เนาะ
นี่นะครับ
มันด่างพวกนะครับนะ นะครับ
อ่าชัดเจนซูมมาใกล้ๆครับ
นี่ครับผม มันมันออกดังหน่อยครับ
อืมอืม จีเหลียวไวรัสครับ
ครับ <laughs> มันมาใจกับไลฟ์บ่ได้นะมันมีขึ้นดังครับสองจุดนะครับแจ้งนี่
เออ อ่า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  นี่นี่ดางสองนะ
แจ้งนี่ก็ขึ้นนะครับ
จีเหลียวไวรัส
โอ้ มันมันงามนะครับเนาะ ไปเนาะ
อ่าครับ
หยอกเล่นครับเนาะ
เอาครับพันงอกถ้าเจ็บใจแล้วงอก พุด
กดครับเนาะครับเนาะ อืม เดี๋ยว
ถ้ามันนี่นะพันถ้ามันดังแต่นะ
เหม็นมันอะไรเนาะ
ข้างๆนี่นะ
ตัวน้อยอ่ะเหม็นอ่ะเหม็นมันเลย
เออ ข้างๆนี่มันเดี๋ยวต้องมีเจี้ยนะพันมันก็เดี๋ยวเขาได้ท่านเจี้ยก็โอ้นี่เอาเห็นข้างหลัง
อืม
นี่นะครับถ้ามันมีเจี้ยข้างๆต้องมี
ครับน้ำโป้
นะครับเดี๋ยวเราโป๊ะขึ้นแล้วเนาะ นี่นะครับ
โอ้จะไปจ้านกาใบนี่เหรอ
เขาได้มาเนาะ
ไปบุกพูดถึงเนาะ
นี่ครับเนาะ
อืม
เอาครับพัน
งามงามงามไปเนี่ย
ฮะ
งาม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 
ตัวแก่แล้วเนาะ
อืม
ลงพอข้างๆนะครับ โอ้เนี่ยครับเนี่ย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 
ฮะ
อ๋อต้นนี้หันตะกี้ละแม่นะอันพันนะตะกี้หันละกลับมาต้นเนี้ย
เออหันละตัวเนี้ย เอาไปตัวเดียวพอกัน
ฮะ
เอาไปตัว
ร้อยสองเลยร้อยสองเลยครับผม
ไปสอง
มันใกล้กันเนี่ยถ้ามัน ดังมันดึงดึงดังอะ
กูเนาะ
ครับผม
เนาะ ไม่น้อยครับนี่ไม่น่ะเนาะ
นี่
เนี่ยครับเนาะ
อือฮึ มันน้อยอยู่เนาะ
อืมนักขนาดน่ะ
นักขนาดครับนี่นะ
ครับ
นักแตะ
อันนี้สังเกตพอดีเกี่ยวเนาะ
เนี่ยครับ นักแตะครับเนี่ยอยู่มงเดียวแหละมงตะกี้มงขี้เกาแล้วครับ ก็ยิงเปื่อยก็ยิงปะเนาะ นะครับผม ใบมันซ้อนกันหลายๆใบเนาะยิงเปื่อยก็ยิงปะ นะครับผมเนี่ยมันมีหมดเลยนะ เจียมันมี มันก็ต้องลามเข้ามาหากันนี่ พอตรงไหนเนาะ เนี่ยดูขี้เกาเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยอย่างมาแบบกี่เก้าเนี่ยติดรถอยู่เนี่ยครับเนี่ย นะครับ เนี่ย ได้ยังโหนมาสองสามต้นนั่นนะครับ เนี่ย น้อยเดี๋ยวเนี่ยเนี่ย ของมันจะอยู่แต่มันจิตไหนมันดึงอยู่ครับจิตไหนมันดึงจะมีครับเนาะ มันมีเจี้ยนี่เห็นไหม นี่นะครับ เดี๋ยวนะครับนายพัน
เอาครับผม
ชัดเจนเนาะ
อันไหนครับ
ต้นเทต้นเทนี่ต้นนี้ ครับผมนี่นะครับ อืมตอนง่ายๆม่วงไปไหนจะเนี่ย
อืม
นี่แสดงว่าตอนนี้ครับ เจียดังเยอะครับเนาะ เจียดังเยอะเลย พัน
จะอีอันนี้ใบอ่อนเขาก็จะได้ครับนี่
หูตีนะเนาะ ในพันนี่ชัดเจนเลยครับ
นี่ครับผม
ท่านเป็นจะได้ครับ
อ่า พอแล้วครับผมมัน
ตุ๊บ
เอ้ย
กำน้ำเลย อ๋อนี่มันมันใบอ่อนอยู่ครับผมมันโดนแดด มาเต่ากันครับผม เนี่ยครับนี่กระด้างไงเขานี่เนี่ยเหรอ
ครับแม่นมันอ่ะ
เนี่ยเหรอ ด่างน้อยครับ ที่ผมยังเอาเลยนะครับ เพราะที่บ้านเนี่ยมัน รุดเขียวหมดครับเอาไปเอาไปแบบนี้นะ เนี่ยครับผม ครับนี่กระด้างเหรอ กระด้างเนี่ยฮะโอ้โหนี่มัน
เธอได้เด็ดเด็ด
นี่ครับผมเนี่ยนะนี่นะเนี่ยเนี่ยด่าง เนี่ยผม เนี่ยด่าง เนี่ยผมด่างทั้งนั้นนะนี่นะ เนี่ยด่างผมเนี่ยครับ ด่าง มันมันมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับอยู่เนี่ย แต่มันดังหมดปอนั่นนะครับเนาะ มันดังน้อยดังน้อยครับ ครับผม อยู่ที่เก่าเนี่ยหมุนไปหมุนมากับป้าติ๊กๆอ่ะ เนี่ยครับ ท่านนี่เห็น เนี่ยครับผม เนี่ยกระดัง เห็นไหมครับ
นายเกตแรง โอ้ป๋า
เนี่ยครับผมโอ้ อย่างนี้ดังนักขนาดครับเนี่ย
เนี่ยเลี้ยงเลี้ยงบอลไว้เหรอ
นะครับผมเนี่ยดังเหรอ
เลี้ยงบอ
ต้นนี้ตะกี้นะครับเนาะต้นนี้นะตะกี้นี่อันตะกี้นี่ เนี่ย
ได้ทำงานหน่อยพอละ
เนี่ย มันมัน เยอะนะเยอะมากๆแต่ว่า ผมปอหด
นี่เหรอ ยังไงเหรอ
เยอะครับผมนี่เยอะน้องเฮาเลยว่าว่าว่าเยอะ
นี่เด็กๆนะในโบ้เหรอ
น้องครับเลย ว่าเยอะเนาะ
ดังแต่น้อยของเบา
ของจริงนะครับผมนี่ของจริงนะบ่ใช่ว่าเอามา
นี่ก็เป็นนะ
จุมาหลอกนะบ่ใจนะครับผม เนี่ย
เออเป็นนะนี่นะ
เนี่ยเห็นปะ
แต่ว่าเบามันน้อยแล้ว
มุงเลี้ยวเนี่ยครับเนี่ย
เป็นที่ของเขาเอา
เนี่ยแหวดไปเนี่ยเนี่ย
เนี่ยในโบ้เนี่ย
เนี่ย ทางข้างนั้นนะครับ
มันดังน้อยนักขนาดไหนมันก้อนเนี่ย
บลังมัน เจียมันลิงมาด้วยน้ำเหก้าผ่าน
ไม่ใช่หรอ
เนี่ยเนี่ย ดูครับดูดู นี่นะครับนี่ช่างนะครับผมนี่ครับนี่ช่างนะครับ อย่างรู้บอกได้หมด
น่ะน่ะ
น้ำหนักก็ช่างได้ครับผมช่างได้ทุกอย่างครับ
ฮะด้วย มันมัดเลยนะเนี่ยเนี่ยดู
นี่นะครับผม
คุยดังวะคุยดังได้ปะ
กล้วยบักกระแสว่ะ
กล้วยกล้วยกล้วยมันไข่นิดหน่อยนะครับเนาะ มันไข่ลงมาแล้วเขาใจความกันกล้วยอ่ะ
มันราคาแพงแล้วมั้ง มันเลยอันนี้
นี่นะครับผม มันมีอยู่แค่นี้หอมันวนไปวนมาแบบนี้ครับนี่ยังได้เข้าไปพอเด็ดนะครับ
มันหมดครับเนี่ยดูเนี่ยไปจุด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 
ไหนพาน
มันหมดเลยครับเนี่ยโห ดู ดู
โอ้
ลงไปดูดู
ผมว่า
นี่มันใจกันนี่แมง
ผมว่ายังจัดน่าจะมีนะครับ นี่นะครับผม
มัน เออมันอย่ามามาค้อนกันนี่ น่าน่าน้อยอันเอาไปก่อนพ้นละ
มันเป็นบอนหวานนะนี่น่ะ
ครับผมฝนตกนะครับเนาะ ขอขอจบตัวนี้ก่อนครับเนาะคลิปหน้าติดตามไหมครับผม จะมาแหมรอบนะครับวันพุธครับผมติดตามไปนะครับคนสิงห์บนนาดังครับครับพันแขกครับผม